จงมา ธัมมังกะทะจงมา สังฆัง กะทะจงมาโอ้ ว้าวว้าวว้าวสวัสดีสวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วครับกับ channel ทำเองอร่อยเองนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปทำนี่เลยครับจ๊อหมูครับโอ้โหอยากกินมากครับเลยต้องทำครับ พอจะใส่ปูก็โอ้โหแพงเอาหมูก็พอครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะอร่อยหรือเปล่าครับก่อนอื่นครับเราจะปรุงรสหมูครับเราก็ต้องทำสามเกลือกันครับอันนี้ก็ใส่ กระเทียมเยอะหน่อยนะครับกระเทียมกับรากผักชีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโขลกกันครับต้องมีลีลาหน่อยครับโอ้โหโขลกให้ละเอียดครับ โอ้โหกระโดดครับ ดูครับโอ้โห เอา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 โขลกให้ละเอียดครับดูครับ โอ้โหลำขาครับ สุดยอดจริงๆครับต้องมีลีลานะครับการโขลกครับ หอมเก็บไว้ครับไปหมักหมูนะครับแต่เราไม่ซอยธรรมดาครับเราจะปิดตาตีหม้อเอ้ยไม่ใช่ปิดตาซอยหอมครับโอ้โห จะเป็นยังไงครับดูครับจับมีดใหญ่มาครับโอ้ดูครับโอ้โหดูครับ ดูครับโอ้โหมองอะไรไม่เห็นครับ ดูครับโอ้โหซอยอย่างนี้ไปครับซอยจนเสร็จนะครับโอ้โหดูครับ โอ้โหเปิดดูครับโอ้โหนี่ครับละเอียดยิบนะครับ นี่ครับหลังจากซอยหอมเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการหมักหมูครับ ใช้เนื้อหมูสับติดมันนะครับ ปุ๊บนี่ครับโอ้โห เด้งมาเรียบร้อยครับ ดูครับต่อไปก็ทำการหมักครับ นี่ครับกระเทียมรากผักชีครับที่เราโขลกไว้ครับใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นครับขยำก่อนครับ อันนี้ใส่ครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับพริกไทยครับโอ้โหต้องครบสามเกลอครับใส่ครับให้หอมเลยครับ เยอะหน่อยเลยครับคลุกครับคลุกเขาคลุกเขา ขยำพอใส่สามเกลอเรียบร้อยครับแล้วก็นี่ครับโอ้โห เราจะใส่นี่ครับเกลือครับ โอ้โหใส่หน่อยเดียวพอครับเดี๋ยวเค็มครับ โอ้โหพอเสร็จแล้วครับ น้ำตาลครับไม่ต้องยกถุงนะครับโอ้โหกะปริมาณเอาครับ สุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดครับน้ำมันหอยครับ โรยไปเลยครับโอ้โห ไปครับนี่ครับซอสฝาเขียวครับ นี่ครับใส่หน่อยเดียวพอครับเดี๋ยวเค็มครับ นี่ครับมีทำกินนะครับถ้าทำขายนี่ครับอย่าลืมนะครับ ใส่ ปูไปด้วยครับอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็ น้ำมันงาครับจะให้หอมครับกับเหล้าจีนนะครับ ถ้าทำขายครับนี่ครับแล้วก็หมักพริกไทยครับ ดู ลงไปเลยครับ ขยำให้เข้ากันครับ ต่อไปครับนี่อะไรครับ นี่อะไรครับคงรู้กันนะครับมันคือแป้งนะครับแต่จะใช้แป้งสาลีนะครับเพื่อให้มันเหนียวนุ่มครับ ครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หมักไว้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาทำกันครับ แล้วก็นี่ครับ ได้หนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาทำการห่อจ๊อครับ เราต้องหาฟองเต้าหู้เขาบอกแช่ไว้ให้อ่อนครับโอ้ยนี่ครับ ที่แช่เรียบร้อยครับโอ้โหเราก็แช่ครับ นี่ครับแช่ให้อ่อนประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการห่อครับ ดูครับทำแบบง่ายๆนะครับแบบบ้านเลยนะครับโอ้โหดูจบนี่ทำได้ครับง่ายมากครับทำกินเองนะครับ มีบางอย่างไม่ครบไม่เป็นไรครับหาเท่าที่ทำได้ครับ สูตรเลี่ยงพลังครับ นี่ครับ มือครับนี่ครับเหนียวนุ่ม นี่ครับแล้วก็ตักให้เต็มเลยครับ ชอบขนาดไหนก็เอาตามสบายนะครับนี่ครับพริกครับ ดึงนิดหน่อยครับต้องให้แน่นนะครับแล้วก็ กลับข้างครับ กันดึงครับนี่ครับห่อไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องกลัวห่อไม่สวยครับทำกินเองนี่ง่ายๆเลยครับ ผมก็ไปซื้อครับ นี่ครับดึงสักหน่อยครับ ห่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับได้แล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับหลังจากที่เราห่อเรียบร้อยครับเราหาเชือกหาตอกหาอะไรก็ได้ครับ มัดครับ ให้มันเป็น ช่วงๆครับมัดพอดีมือนะครับดูครับ นี่ครับนี่ครับ อ่า เอาตอกอะไรก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกที่หาได้ครับเราทำกันง่ายๆนะครับ อยากได้ลูกใหญ่ก็ห่อใหญ ญ่มัดใหญ่ไปครับ ครับ มัดจนเสร็จนะครับขั้นตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำการนึ่งกันนะครับ
ดูครับพันให้มันเป็นตะขาบแบบนี้ครับแล้วเราก็ มาใส่หม้อหุงข้าวครับอันนี้ผมจะใช้นึ่งในหม้อหุงข้าวนะครับเพราะเป็นคนไม่ค่อยซึ้งครับเลยไม่มีซึ้งกับเขานะครับเอาแบบง่ายๆนะครับนี่ครับ นึ่งให้สุกนะครับให้หม้อหุงข้าวดีดเลยนะครับ
นี่ครับเราก็ทำการ นึ่งจ๊อจนสุกแล้วครับเราจะแกะครับ ร้อนร้อนนะครับ เราจะทำการหั่นครับ ตามข้อที่เรามัดไว้ครับ แต่มันยังไม่เสร็จเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทอดกันต่อนะครับ นี่ครับหลังจากเราหั่นจ๊อเสร็จครับเราจะทำการทอดครับ เราจะเรียกกระทะก่อนครับพุทธัง กระทะจงมา ธัมมัง กระทะจงมา สังฆัง กระทะจงมาโอ้ หลังจากเรียกกระทะเรียบร้อยครับ เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับเดี๋ยวเราก็ เอาจ๊อครับลงไปทอดครับ ใส่ให้หมดครับทอดให้เหลืองนะครับ
นี่ครับจ๊อหมูครับ สูตรอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ